ร้อยหกครับ อะไรนะ
ของหนูหนูค่ะดีใจ
อ่ะ
หนูลงตัวไม่ถูกเลยได้กินแล้ว
หมายเลขนะคะหนึ่งร้อยห้าค่ะ
รอนะ
และร้อยห้าทางนู้นด้วย
แล้วฝั่งนู้นด้วยรออีกรอบ
ไม่ค่ะ ไม่ใช่
หนูร้อยหกหนูร้อยหกด้วย
อ่ะ
ร้อยหกค่ะ โอ้
แล้วกินทำไม
หนูหนูดีใจอะเขาอยู่ข้างหนูอะต้องเป็นหนูแน่ๆต่อไปอะ
ใกล้แล้วไงมันใกล้เข้ามา
ร้อยหกครับ
ไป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  จริงละ ไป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 
เอาไปแล้วไปแล้วไปกินแล้ว
หนูของหนูของหนู
อ่ะอะไรนะ
ของหนูหนูค่ะ
โต๊ะเก้าครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจไหมคะ
ดีใจ หนูลงตัวไม่ถูกเลยได้กินแล้วมีคนเสิร์ฟร้านนี้สวยมาก สวยมากสวยด้วยรวยด้วยค่ะ
สวยรวยฉาบฉวยไม่รักใครจริง
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละนี่แหละ
สโลแกน
ตรงสโลแกนว่าอ่ะรับค่ะรับค่ะ สวยมาก
อาหารมาแล้วค่ะคุณลูกค้า
นี่แหละ
ขันโตกเหรอขันโตกเหรอ
ขันโตขันโต
ช่วยเอาอาหารลงเลยค่ะหนักค่ะ หนักมากเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สร้างภาพไปอย่างนั้นนะคะ
ความจริงเฉลย
สร้างภาพค่ะ
เฉลย
รีบๆกินนะคะ จะได้กลับบ้านค่ะ นะคะเดี๋ยวจะได้กลับบ้านค่ะ คุณขา
อันนี้ความในใจปะ
ความในใจความในใจปะคะ
ความในใจค่ะ ค่ะ
อ้าว
คุณคะตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มแล้วนะคะ
ไม่กลับค่ะ มื้อดึก กินแล้วนอน
มื้อดึก ฉันก็ควรจะไปเสิร์ฟสามีฉันค่ะ
อ่า